อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ ปืนโตยิ้มหวาน แมนซิตี้ไร้โรดี้ติดโทษแบนบุกเยือนอาร์เซนอล แมนซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกได้รับข่าวร้ายเมื่อโรดี้มิดฟิลด์ตัวเก่งจะพลาดเกมแมตช์สำคัญที่จะออกไปเยือนอาร์เซนอลหลังถูกไล่ออกในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา กองกลางทีมชาติสเปนถูกผู้ตัดสินไล่ออกจากสนามตั้งแต่เริ่มครึ่งหลังเนื่องจากมีปัญหาต่อปากต่อคำกับมอร์แกนกิฟไว้ ก่อนระเบิดอารมณ์ยกสองมือบีบคอคู่กรณีโดยช่วงนั้นทีมเจ้าบ้านนำหน้าอยู่ก่อนและสองประตูจากฝีเท้าฟิลโฟเดนและเออร์ลิงฮาแลนด์นาทีที่เจ็ดและสิบสี่ ด้วยเหตุนี้โรดี้จึงหนีไม่พ้นต้องโดนแบนสามนัดตามระเบียบทำให้แมนซิตี้ขาดเข้าไปในเกมคาราบาวคัพที่จะเยือนนิวคาสเซิลวันพุธนี้และเกมลีกที่จะเจอกับวูฟที่โมเรนิวกาวก่อนปิดท้ายในแมตช์เจออาร์เซนอลที่เอมิเรตสเตเดียมวันที่แปดตุลา ต่อใบแดงของโรดี้ในเบื้องต้นยังไม่ชัดเจนว่าแมนซิตี้จะยื่นอุทธรณ์เพื่อหวังลดโทษแบนให้เขากลับมาทันการแข่งขันหรือไม่เนื่องจากผู้ตัดสินพิจารณา วี เอ อาร์ แล้วและยืนยันคำตัดสินเดิมด้วยการแจกใบแดงให้กับสตาร์สเปนรายนี้ เป๊ป กัวร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ยอมรับว่าโมโห ที่โรดี้ควบคุมอารมณ์ไม่อยู่จนโดนไล่ออกในเกมเปิดบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สองศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา แข่งทีมชาติสเปนเอามือไปบีบคอมอร์แกนกิฟไว้จนโดนแอนโทนีเทเลอร์ควักใบแดงไล่ออกจากสนาม ส่งผลให้โดนแบนสามเกมเป็นอย่างน้อยกับการแข่งขันในประเทศหนึ่งในนั้นคือเกมพบกับอาร์เซนอลคู่แข่งแย่งแชมป์สำคัญ เป๊ปกล่าวหลังคว้าชัยชนะว่า หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโรดี้จะได้เรียนรู้เขาต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองนั่นคือสิ่งที่เขาต้องทำ ผมโดนใบเหลืองได้แต่โรดี้ไม่อาจจะโดนใบเหลือง ผมไม่ได้ลงเล่นคุณจะต้องระมัดระวังใช่ผมโมโหโรดี้ผมไม่ชอบเล่นด้วยผู้เล่นสิบคนผมคิดว่าโรดี้จะต้องเรียนรู้ผมไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ใช่ใบแดงนะ โรดี้เป็นผู้เล่นที่น่าทึ่งคลายวอลเกอร์เคยทำแบบนั้นมาแล้วในอดีตดังนั้นพวกเขารู้ว่าไม่ควรทำและเป็นเรื่องของอารมณ์ ถ้าคู่แข่งพยายามยั่วยุคุณต้องควบคุมตัวเองไว้ ผมควบคุมตัวเองไม่ได้แต่ว่าผมไม่ได้ลงเล่น โดมินิก คัลเวิร์ตเลวิลกองหน้าเอเวอร์ตันยอมรับว่าตัวเองหงุดหงิดที่ไม่มีส่วนร่วมกับทีมมากเท่าที่ควร หลังฟิตกลับมาลงเป็นตัวสำรองและทำประตูในเกมที่เอเวอร์ตันบุกชนะเบรนท์ฟอร์ด สามหนึ่ง ทอฟฟี่เริ่มเกมได้อย่างเร้าใจด้วยประตูนำของอับดุลดาดูกูเร่แต่มาติอัสเยนเซ่นก็ตามตีเสมอให้เบรนท์ฟอร์ดจนกระทั่งจบครึ่งแรก ครึ่งหลังเอเวอร์ตันที่ทำได้ดีกว่าก็มาได้ประตูจากลูกโหม่งของเจมส์ทาคอฟสกี้และเคเวิร์ตเลวิลที่ลงมาเป็นตัวสำรอง ทำให้เอเวอร์ตันคว้าชัยชนะเกมแรกในฤดูกาลนี้ได้สักที คุณสามารถเห็นอารมณ์ในช่วงท้ายเกมกับผู้เล่นและแฟนๆ มันเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ยากลำบาก มันน่าหงุดหงิด ที่ไม่ได้มีส่วนร่วมมากเท่าที่ผมต้องการ ฟุตบอลเป็นเกมที่ตลก ตอนที่ผมลงสนามเจอแอสตันวิลล่า แฟนๆของผมโมโหใส่ผม วันนี้พวกเขาเชียร์ผม ผมจะสนุกกับมันและใช้เวลาที่เหลือด้วยการฟังหูไว้หู บรูโน่ กิมารายกองกลางนิวคาสเซิลตกปากรับคำที่จะต่อสัญญาใหม่ในถิ่นเซนส์ปาร์คออกไป หลังเป็นฟันเฟืองสำคัญพาทีมไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีก ในรอบสองทศวรรษ รายงานจากฟาบิโซโรมาโนชี้แจงว่าเอกสารฉบับจริงยังไม่มีการเซ็นสัญญาในเวลานี้ แต่ที่แน่ๆคือทั้งสองฝ่ายหารือมานานหลายเดือน จนจ่อจะปิดตัวลงลงในที่สุด มิดฟิลด์วัย ยี่สิบห้า จะต่อเพิ่มอีก สอง ปีผูกมัดจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด พ่วงค่าฉีกระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ กองกลางทีมชาติบราซิลรายนี้ย้ายมาจากลียงเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เซ็นสัญญา สี่ ปีครึ่ง สนนราคา สามสิบหก ล้านปอนด์